อัสสลามุอะลัยกุมครับลงคลิปก่อนเดี๋ยวจะไม่ได้ลงเนี่ยฝนจะตกแล้วนะครับไม้ไม้ใหญ่นู่น เอ่อพี่วันชัยรับ รับไปแล้วนะตรงเนี้ยพี่วันชัยรับไปแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยสามต้นเนี่ยพี่วันชัยรับไปแล้ว นี่สามต้นนี้นี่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  โอ้ใช้ได้เลยนะครับพี่วันชัยเอาไปแล้วสามต้นนี้ นะครับนี่เอาไปแล้วนะครับก็เหลือไอ้สี่ต้นเนี้ยใครจะเอา เหลือสี่ต้นนี้ ต้นละพันเอาขอเลยใครจะเอาแค่ต้นเดียวก็ขอต้นละพันแล้วกันเนี่ยจากสองพันอ่ะขอต้นละพันเนี่ย ยี่สิบสองยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกเนี่ยใครจะเอาต้นเดียวก็พันหนึ่งเอาค่าส่งมาสองร้อย เอาสี่ต้นนี้ขอแค่สามพันนะใครจะเอาก็เอาไป นะครับแล้วก็ไม้ ไม้ ไม้ใหญ่เนาะไม้ใหญ่อีกแล้วนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยไอไอ เนี่ย ใยไหมเนี่ยเนี่ยยี่แปดจุดหนึ่งยี่แปดนี่ยังอยู่นะเนื้อนวลเนี่ย นะครับแล้วก็หนุนมีใยไหมต้นหนึ่งเหมือนกันเด้เลยนะครับทรงเดียวกันเลยใกล้เคียงใกล้เคียงนี่เหมือนกันเด้เลย แล้วก็แดงอุดมทรัพย์นี่แล้วก็มีสี่สีเอ้ยไอไอเหลืองทรัพย์เจริญกับแดงพญาเพิ่มทรัพย์หนุนไอไอรากที่มันเป็นสุ่มๆน่ะ นี่ใครจะเอาต้นนี้เดี๋ยวบางโตอาสาแกะรากให้เลยนะจะได้ไม่ต้องตัดเยอะเดี๋ยวแกะรากทำให้จะเป็นสุ่มไปเลยแล้วไปถึงก็เอารากจิ้มจิ้มลงเนี่ย ใครจะเอาต้นนี้นะเดี๋ยวบางโตอาสาแกะรากให้เลยบางโตอยากทำต้นเนี้ยแต่บางโตแบบขายเถอะ นะครับเพราะว่าเราก็อยากได้ตังค์อ่ะมันก็ทำสนุกสนุกไปเรื่อยอย่าไปอย่าไปแบบตึงเครียดกับต้นไม้ เนี่ยยังอยู่ เนี่ยที่แบบใยไหมเนี่ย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  ดาวหกสิบดาวห้าเก้านี่ยังอยู่นะ สองต้นขอสองพันห้าค่าส่งสามร้อยนะ จากสามสี่พันน่ะบางโตขอแค่นี้นะครับบางโตขอแค่นี้แล้วก็นุ่น แดงลูกไม้ของบางโตเองนุ่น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 อันนี้ก็ยังอยู่นะ ต้นมันเริ่มมาเทิมเลย นะครับต้นมันเริ่มมาเทิมเลยนี่ โอ้ดอกมานี่ดอกอันนี้ดอกดอกแรกดอกแรกจากหน้าฝนเลยนะ คือดอกมันจะไม่ไม่ไม่ร้อยหรอกดอกมันยังไม่ร้อยหรอกเพราะว่า เขาเรียกอะไรอะมันมันทนฝนมันชนฝนมาดอกมันยังไม่ร้อยหรอกต้นที่ห้าสิบเจ็ดเนี่ย นี่แล้วก็อันนี้ แล้วก็อันนี้นี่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 ลูกไม้ตัวนี้สวยดอกจุ้มเลยเนี่ยดูดิ โอ้กิ่งใหญ่ๆต้นใหญ่ๆห้าเสาธรรมชาติด้วยนี่สวยมากเนี่ย นี่ดาวห้าแปด เอาห้าเจ็ดดาวห้าแปด ดาวห้าสาม เนี่ย สองต้นขอสองพันห้าค่าส่งก็ขอสามร้อยต้นเดียวก็ขอพันห้าค่าส่งก็ขอสองร้อย ใครจะเอาทักมามันใหญ่จริงนะมันใหญ่จริงมันสวยจริงด้วย แล้วก็เดี๋ยวมาดูไม้ปี๊บกันยังไม่ได้ลงไม้ปี๊บเลยเดี๋ยวฝนมันจะตก เดี๋ยวฝนมันจะตกไม่ได้ลงไม้ปี๊บเลย นี่ เอาเอาอันไหนก่อนนะนี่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  มาเลยนี่ไม้ปี๊บนี่ต้นที่หนึ่งเนี่ยลูกไม้อันนี้ ลูกไม้อันนี้นี่ต้นที่หนึ่ง ใครจะเอาต้นไหนก็บอกเลขต้นเลยนะใครจะเอาต้นไหนบอกเลขต้นเลยเนี่ยต้นที่สอง นี่ น้ำหวานน้ำหวานสวยไหม เอาหวัดดีหวัดดีเอาเอาเลยเดี๋ยวฝนมันจะตก เดี๋ยวฝนมันจะตกไอ้มันไม่ต้องรื้ออะไรแล้วนะคือคือตัดตามนี้เลยเพราะว่ามันเข้าลงเข้ารูปแล้ว
ผมจัดกันผมจะจัดกระถางก่อน
เอามีดเอามีดใหญ่มาปะเนี่ย
โอ้ไม่ได้เอามาว่ะทำอะไรอ่ะ
ก็ไอ้นั่นไงที่ตัดไว้ให้ให้เลาะกิ่งลงลงลงเหลือเล็ก
หักได้หักแล้วหักง่าย
ๆเอาแล้วแต่ เดี๋ยวฝนมันจะตกแล้ว กบตัดไล่ข้างหน้ามานะไล่ข้างหน้าเข้ามาก่อนได้ป่ะ
วางแล้วไปตัดที่ไหนเนี่ย
ฮะ
ตัดใส่กระสอบยาก
ตัดแล้วก็เรียงเรียงไว้ตรงนั้นแหละ เรียงเรียงไว้ อ่ะต้นที่สอง พอดี กบกับมัดเข้ามาช่วยตัดหญ้า นัดเขาแล้วต้องเนี่ยฝนมันนันจะมาก็เลยให้เขารีบทำก่อนเลย นะครับต้นที่สอง ต้นที่สามแดงอุดมทรัพย์ โอ้ย นะครับ ก็ต้นเดียวห้าร้อยค่าส่งแปดสิบสามต้นพันค่าส่งหนึ่งร้อยนะ ต้นที่สี่ตัวนี้ อ้าวดอกโรยไปแล้ว วันนี้แดดแรงมากนี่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  ตัวเนี้ยตัวเนี้ย สวยเอ้าบางโตได้แต่ดูที่ที่ที่ดอกไม้ไม่ได้ดูที่โทรศัพท์ เออเพื่อนพี่เพื่อนเพื่อนก็เห็นไม่ถนัดบางโตเห็นถนัดแต่ นี่นี่สวยมากนี่ต้นที่สี่ ต้นที่ห้าห่อซับต้นเดียวห้าร้อยค่าส่งแปดสิบสามต้นพันค่าส่งหนึ่งร้อย นะครับเอ่อ เท่าไหร่อ่ะ เก้าต้นแถมสามอ่าเก้าต้นแถมสามเลย อ่าใครจะเอาว่ามาเก้าต้นแถมสามต้น แค่นั้นแหละเออ เอาเอาอะไรดีหกต้นแถมหกต้น หกต้นแถมหนึ่งแล้วกันหกต้นแถมหนึ่งเก้าต้นแถมสามเออนี่ ต้นที่ห้า ระฆังทองต้นที่หก อันนี้ทรงมันสวยมันเพิ่งตัดทดไงเนี่ย มันจะดูแบบ มันเพิ่งกิ่งมันเพิ่งมาเนี่ย พอสักสามเดือนมันจะมาได้แบบนี้นี่นี่กิ่งมันเพิ่งมา เพิ่งตัดทดเพิ่งตัดทดนี่ดูดิใหญ่มากจริงๆมันยาวมันแต่มันย้วยไงก็เลยต้องตัดทดนี่ต้นที่หก ต้นที่เจ็ดเนี่ยไม้ดอกแดงตัวนี้ต้นที่เจ็ดลูกไม้ดอกแดง ต้นที่เจ็ด ต้นที่แปดนี่ต้นที่แปด สวยเนาะ ต้นที่แปดต้นใหญ่ ใหญ่มาก ต้นที่เก้าลูกไม้ใหม่ นี่ ไม้ใหม่สวย ช่วงนี้ต้นใหญ่ต้นที่สิบนี่ นี่ นี่นี่ต้นที่สิบนี่นี่นี่ ใช้ได้เลยต้นที่สิบ ต้นที่สิบเอ็ดแดงอุดมทรัพย์ นี่ สวยจริงไม่ได้สวยเล่นนะครับ หกต้นแถมหนึ่งต้น นะครับหกต้นแถมหนึ่งต้นนะครับเก้าต้นแถมสามต้นนะครับ ก็เลือกมาเลยอ่ะเลือกเลือกสิบสองต้นน่ะจ่ายตังเก้าต้นน่ะ แล้วก็ใครจะเอาแบบหกต้นแถมหนึ่งก็เลือกมาเลยเจ็ดต้นนะครับก็คิดตังแค่หกต้น แค่นั้นแหละนะครับสิบสองเนี่ยเอ้า ตะกี้ก็สิบสองไม่ใช่เหรออ๋อตะกี้สิบเอ็ด ขออภัยนะครับบางโตงงสิบเอ็ด อ่าสิบสองนี่ Snow Pink โอ้แต่นี้ดอกดอกสวยมากนี่ Snow Pink Snow Pink นะครับนี่ สิบสามเหลืองทรัพย์เจริญเบอร์สอง สิบสี่ พระรถเมรีใครที่ไม่รู้จักพระรถเมรีดูไว้นี่ไม้เก่าสิบสี่ สิบห้าขาวดอกใหญ่กับ อ่าอะไรนะชมพูผีเสื้อสิบห้า สองสี สิบหกลูกไม้ตัวนี้อันนี้เป็นลูกไม้เก่ามากนี่สิบหก ต้นเบิ่มเลยเต็มกระถางเลย เสียบเดียวนะแต่ต้นโคตรใหญ่เนี่ยไม้เสียบเดียวแม่งได้อย่างเงี้ยสิบเจ็ดขาวดอกใหญ่สองข้างและข้างบนเป็นลูกไม้ตัวนี้นี่ต้นที่สิบเจ็ด สวย สิบแปดพารสเมรีนะครับเนี่ย โอ้ยอันนี้ไม้เป็นเก่าเป็นสิบปีแล้วสิบแปด สิบเก้า นี่สิบเก้าแดงอุดมทรัพย์ โอ้ยต้นใหญ่สวยทุกต้นอ่ะไม่ต้องกลัวหรอกว่าเรื่องความใหญ่นะให้บางโตเหอะนะครับไว้ใจบางโตได้เลยนี่ยี่สิบ ตัวลูกไม้ตัวตะเกียเนี่ย เป็นไม้เก่าที่บางโตทำไว้ดูรากเนี่ยยี่สิบ ยี่สิบหนึ่งเหลืองทองอุไร ยี่สิบหนึ่งเหลืองทองอุไร นะครับสวยสวยจริงสวยจริงไม่ได้สวยเล่น ยี่สิบสอง นี่ ลูกไม้ตัวนี้โหอันนี้ไม้เก่าโบราณถ้ำคือยี่สิบสอง ดูต้นเด็ต้นใหญ่มากยี่สิบสอง ยี่สิบสามแดงตัวแดงดอกใหญ่นะครับไม่ใช่แดงกุหลาบนะเป็นแดงดอกใหญ่นี่ดูดูรากนี่ไม้เก่าไม้เก่า นี่ดูตัดทดมีดหนึ่งแล้วนะนี่ พวกนี้สมบูรณ์มาก ยี่สิบสี่ เนี่ย เนี่ยเนี่ย เนี่ยอะไรนะพระรถเมรีนี่นี่ไม้เก่าไม้เก่าไม้เก่า นี่ เก่าแก่โบราณค่ำคือนี่ดู แน่นๆเลยนี่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นี่ แดงสามชั้นข้างในเป็นขอบขาวนี่ นี่ยี่สิบห้านี่ก็โบราณมากนะครับบางโตจะมีไม้เก่าๆแล้วก็เป็นดอกที่แบบไม่ค่อยมีตามท้องตลาดนะเพราะว่าบางโตเป็นแบบพวกลูกไม้อะไรซะเยอะไม้ตลาดก็มีไม่อยู่อยู่ไม่กี่ต้นหรอกนอกนั้นก็จะเป็นประมาณเนี้ยยี่สิบห้า ยี่สิบหกน้ำหวาน ตัวเดียวกับอันเนี้ย ตัวเดียวกับต้นที่สองเนี่ยยี่สิบหก แล้วก็มีอันนี้อีกสีหนึ่งนะอันนี้อันนี้เป็นอะไรเนี่ย นี่อันนี้มีอีกสีหนึ่งนะนี่ ใครไม่ชอบก็ตัดออกได้มันเป็นสีของตอหรือเปล่าไม่รู้นะลองดูอีกทีนี่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ม่วงมงคลหรือม่วงมหามงคลมันมีสองชื่อ นะครับยี่สิบเจ็ด แน่นมากเนี่ย ยี่สิบแปดนี่ยี่สิบแปดตัวนี้ โอ้โห ต้นสวย ยี่สิบเก้าแดงพญาเพิ่มทรัพย์ นะครับ สามสิบบัวชมพูดูต้นดิอันนี้เพิ่งตัดทดมีดหนึ่งนะนี่เพิ่งตัดทดพุ่มมันยังไม่แน่นเนี่ย สามสิบบัวชมพู สามสิบหนึ่งอันนี้มีสามสีนะมีเหลืองทรัพย์เจริญเบอร์สองมีตัวแดงออกชมพูนี่แล้วก็มีระฆังทองนี่ นะครับนี่สามสิบเอ็ดเนี่ยอันนี้มีสามสีนะสามสิบเอ็ด สามสิบสองลูกไม้ตัวนี้ นะครับ สามสิบสามลูกไม้ตัวนี้อันนี้ตัวเก่านะแต่มันไม่มีชื่อใครตั้งชื่อบ้างมันมันเคยออกตลาดหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย เนี่ย นี่ สามสิบสามเนี่ย ตัวจะมีพวกลูกไม้แบบเนี้ย <laughs> เพราะนั้นก็ใครใครอยากไปตั้งชื่อก็ตั้งเอานะครับ แล้วก็สามสิบสามสิบสี่นี่สามสิบสี่ นี่ลูกไม้ตัวนี้ พวกนี้ต้นใหญ่ๆงั้นเลยนะครับไม่ได้ยกถ้า ใครเห็นตอนถอนแล้วจะรู้ใครได้รับต้นไม้ไม้ปี๊บอาจจะรู้ว่าแม่งใหญ่จริงนี่สามสิบสี่ สวยจัดสวยจัดสามสิบสี่ สามสิบห้านี่ สามสิบหกนี่ เนี่ยแบบเดียวกับต้นที่ที่หนึ่งแบบเดียวกับต้นที่หนึ่ง สามสิบหก สามสิบเจ็ดอันนี้อันนี้ดอกเป็นชมพูใหญ่ๆคล้ายๆกันเนี่ยแต่เป็นดอกใหญ่ เนี่ยสามสิบเจ็ด สามสิบแปดนี่ สวยไหม สตาร์พิงค์สามสิบแปด สามสิบเก้า น้ำหวาน นะครับสามสิบเก้าน้ำหวานดูรากดิ เป็นตอเล่นราก สี่สิบอันนี้มี มีตรงกลางเป็นอันนี้นะครับตรงกลางเป็นอันนี้ รอบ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 ๆเป็นแดงตัวนี้เนี่ย รอบรอบๆเป็นแดงตัวนี้นี่ ใช้ได้ไหม ใช้ได้ไหมนี่ ก็มีไอไอตรงนี้ยัง ยังไม่ได้ลงนะเพราะดอกมันยังมาไม่เต็มที่นะครับเพิ่งจะเริ่มน่ะหนูต้นบะเล่งเลยนะ นะครับนี่ นี่ก็เท่ากับมีสี่สิบต้นต้นละห้าร้อย ค่าส่งแปดสิบสามต้นพันบาทค่าส่งหนึ่งร้อย หกต้นแถมหนึ่งต้นก็เลือกมาเจ็ดต้นนั่นแหละนะครับหกต้นแถมหนึ่งต้นเก้าต้นแถมสามต้นก็เลือกมา เลือกมาอะไรเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองนะ เลือกมาสิบสองต้นนะเลือกมาสิบสองต้นเลยก็จ่ายตังค์แค่เก้าต้นนะครับนี่ มีแค่นี้แหละนะครับมีแค่นี้แหละอ๋อเขาเขาจะตัดหญ้ากันแล้วนะครับเดี๋ยวบางโตเดี๋ยวบางโตต้องปิดคลิปก่อนมันเสียงดัง แล้วก็มีนี่มีตอญี่ปุ่น มีตอญี่ปุ่นต้นนี้นี่ดอกแดงต้นเดียวก็ โอ้ยขายขายไปเถอะเนี่ยสามต้นพันสามต้นพันค่าส่งหนึ่งร้อยอันนี้เป็นลูกไม้ที่บางโตเอามาเก็บเก็บไว้ว่าจะไปขึ้นสองปี๊บก็เลี้ยงไปก่อนเพราะมันมันเพิ่งมันเพิ่งได้อะมันเพิ่งได้สีได้อะไรเนี่ยแล้วก็อันนี้นี่ นี่สวยเดี๋ยวรอดูมันก็ได้ อันนี้เป็นตอตอลีลานเนี่ยสามต้นนี้ก็ขอพันบาทค่าส่งหนึ่งร้อย แล้วก็มีไม้ไซส์กระถางสิบเอ็ดนิ้วเนี่ย เนี่ย ชุดที่สามเนี่ยห้าต้นพัน สามกับห้าเอ้าใครเอาสองชุดเนี้ยบางโตจะได้บางโตจะได้เอาใหม่มาขึ้นเอาของใหม่มาขึ้นเนี่ยใครจะเอาเนี่ย สองชุดเนี้ย เอาไปพันห้าสองชุดนี้นะ ชุดละพันอ่ะห้าต้นพันใช่ไหมสองชุดนี้เอาไปพันห้าพอเอาค่าส่งมาให้บางโตติดไปนวมร้อยหนึ่งเนี่ยสองชุดเนี้ยสิบต้นเนี้ย เอาไปพันห้าพอเอาค่าส่งติดไปนวมมาให้บางโตร้อยหนึ่งเนี่ยสองชุดเนี้ยบางโตขายเหมาเลย บางโตจะได้เอาของใหม่มาขึ้นเนี่ยมีตรงนู้นอีกเต็มเลยบางโตยังไม่ได้ขึ้นเลย บางโตยังไม่ได้เอามาทำใหม่นะครับบางโตยังไม่ได้เอามาจัดชุดนะครับบางโตขายจัดชุดเลยขายรายต้นแล้วขายช้าขายจัดชุดเนี่ยแหละขายง่ายๆถูกๆรายต้นก็ต้นเดียวสามร้อยค่าส่งแปดสิบไง เออ ก็ขายตามมาตรฐานทั่วไปสามร้อยค่าส่งแปดสิบพอจัดชุดห้าต้นพันค่าส่งหนึ่งร้อยแต่จะมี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 ลูกค้าหัวใสก็คือจะเอาในชุดเนี่ยแต่จะเอาต้นเดียวพอบางโตบอกว่าสามร้อยค่าส่งแปดสิบ ไม่เอาบอกว่าอ้าวไม่ไม่ใช่ต้นละสองร้อยหรอส่งฟรี ไม่ใช่นะครับต้นเดียวสามร้อยค่าส่งแปดสิบ นะครับห้าต้นเนี่ยบางโตขอแค่พันเดียวบางโตขายเหมานะครับใครจะเอาชุดที่ห้ากับชุดที่สามสองชุดเนี่ยบางโตขอพันห้าเอาค่าส่งร้อยเดียว ยิ่งซื้อเยอะยิ่งถูกบางโตบอกเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครจะเอาก็ทักมาแต่ไม่ใช่จะเอาต้นเดียวแต่จะเอาราคาเหมาไม่ได้นะเหมือนเนี่ย เอ๊สามสามต้นพันนะตกต้นละสามร้อยห้าสิบไม่ใช่เหรอเนี่ย ก็บอกอยู่ว่าต้นเดียวห้าร้อยค่าส่งแปดสิบสามต้นพันค่าส่งหนึ่งร้อยอันเนี้ยก็เหมือนกันบางโตก็บอกอยู่บางคนแบบพิเรนอ่ะ นะครับไม่เอาไม่เอาเราจริงๆใจใจตรงไปตรงมาอย่าเหลี่ยมเยอะ อย่าอยู่กับเหลี่ยม ไม่เอาไม่เอาเราเราเราค้าขายกันจริงๆใจใจไม่เอาเล่ไม่เอาเหลี่ยมตรงไปตรงมาซื่อสัตย์จริงใจกันแล้วมันจะต้นไม้มันจะสวยสมบูรณ์ นะครับอย่าเหลี่ยมเยอะ นะครับเหลี่ยมเยอะแล้วมันไม่เจริญอ่ะมันทำอะไรมันก็ไม่เจริญอ่ะไม่จริงอ่ะ นะครับเนี่ย เนี่ยเห็นเปล่านี่เริ่มมาแล้ว มาเร็วไหม ก็มีอีกเนี่ยที่บางตัวเปลี่ยนกระถางไว้แต่ยังไม่ได้ตัดทดเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้า สิบหกสิบเจ็ดต้นเนี่ย จะใส่กระถางหกนิ้วไว้แล้วนะ อืมมีอยู่อีกสิบเจ็ดต้นเนี่ยใครจะเอาทักมา ขอเท่าไหร่สิบต้นห้าร้อยใช่ไหมอีกเจ็ดต้น อีกเจ็ดต้นขอสามร้อย ห้าร้อยกับสามร้อยแปดร้อย หมดนี้ขอค่าส่งสองร้อยแล้วกัน เนี่ยสิบเจ็ดต้นเนี่ยขอพันเดียวเนี่ย สิบเจ็ดต้นเนี่ยขอพันเดียวมันจะเป็นไม้ที่ทรงบอนไซไม้แคะ หลายๆคนคงจะเคยเห็นในสนามหลวงสองจตุจักรอ่ะที่เขามาขายกันต้นละสี่ร้อยอ่ะเนี่ย เนี่ย แต่แต่ของเขาจะเป็นผู้แล้วเพราะเขาตัดแบบนี้ นะครับ เนี่ยสิบเจ็ดต้นเนี้ย สิบเจ็ดต้นเนี้ยขอ มันมัน มันพันหนึ่งค่าส่งสองร้อยเนาะสิบเจ็ดต้นเนี่ยขอ สิบต้นมันห้าร้อยใช่ไหมอีกอีกเจ็ดต้นเจ็ดต้นบางตัวก็ขอแค่สามร้อย อืมเป็นแปดร้อย ค่าส่งขอสองร้อย เพราะว่าไปสองกล่องแน่ๆ อืม ก็ขอบทเบ็ดเสร็จเนี่ยขอพันหนึ่งแหละรวมค่าจัดส่งอะไรเรียบร้อยเนี่ยสิบเจ็ดต้นเนี่ย เนี่ย ให้บางโตมาแล้วกันสวยสวยใช้ได้นะครับเอาไปเลี้ยงโตไว้มันจะมันจะไม่สูงนะมันจะเป็นกลมๆป้องๆมันจะเป็นกลมๆป้องๆอ่า ที่ใครชอบก็ทักมานะครับส่วนไม้สองปี๊บเดี๋ยวค่อยลงตอนนั้น ค่อยลงเนาะ ก็เห็นเมื่อเช้าแล้วนะนี่พอดีเขามาทำงานกันแล้วบางโตลงไม่ได้แล้ว อ้าวขาดเลยอ่ะ นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันนะครับไม้สองปี๊บสวย ต้นละแปดร้อยเองสามต้นสองพันโห สวยๆเลย นะครับไม้สวยเยอะนะครับไม้กำลังใหญ่กำลังเบ่งอ่ะคุ้ม ไม่ต้องกลัวว่าไม่คุ้มหรอกคุ้ม จริงๆนะ ไม้บางโตนี่บางโตบอกว่าคุ้มก็คุ้มโอ้โหถอนมาแต่ละต้นนี่ไม่ธรรมดา นะครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้นะครับรักกันห่วงใยกันดูแลกันนะครับซื่อสัตย์และก็จริงใจต่อกันนะครับการค้าที่ดีที่สุดก็คือการค้าที่ซื่อสัตย์และจริงใจนะครับความกตัญญูรู้คุณคนจะทำให้คุณนั้นเจริญรุ่งเรืองนะครับตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ทำกิจการงานใดก็จะประสบความสำเร็จนะครับอย่าหลงลืมบุญคุณคนนะครับอย่าเนรคุณกับผู้ที่มีบุญคุณต่อเรานะครับตัวเรารู้ดีว่าใครที่มีบุญคุณต่อเราใครที่คอยช่วยเหลือเราให้เราในวันที่เรายากลำบากนะครับผ่านพ้นอุปสรรคขวากหนามแล้วก็อย่าลืมตอบแทนบุญคุณผู้มีพระคุณกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบารอกาตุฮ์ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ